สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องตลกวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ที่เว็บ Viral จี เอฟ ดี ไอ วาย นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณป้าอายุเท่าป้าโอ๊ตนี่แหละ อายุ ห้าสิบ นะ รุ่นเดียวกันโอ๊ตยังไม่ถึง ห้าสิบโอ๊ตอีกนิดนึง <laughs> นะคะ เรื่องมีอยู่ว่า A fifty year old lady started learning swimming. This is super funny. เขาก็บอกว่าเรื่องนี้นะ เป็นเรื่องที่ตลกมากเลย เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณป้าอายุ ห้าสิบ เพิ่งจะมาเริ่มหัดว่ายน้ำ คือโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย คนหัดว่ายน้ำอ่ะ เขาก็จะเริ่มหัดกันตอนอายุน้อยๆไง ตอนนี้คุณป้าทำไมถึงมาเริ่มหัดว่ายน้ำตอนอายุ ห้าสิบ สังเกตตรงนี้นิดนึงนะคะ ห้าสิบ ขีด year old year year มีขีดแล้วก็มี o ทำไมไม่มี s นะคะ ตรงนี้เนี่ยเคยมีคำถามจากนักเรียนโบสนานแล้วโบก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นมาจากคำถามนักเรียนนี่แหละ ตัวนี้เนี่ยถูกทำให้เป็น adjective ทั้งก้อนเลยนะ ทั้งก้อนเท่ากับหนึ่งนะคะ ทั้งก้อนเท่ากับหนึ่ง แต่ถ้ามันไม่มีขีดขีดมันเท่ากับ ห้าสิบ หนึ่งคำ year หนึ่งคำ o หนึ่งคำ แล้วถ้าไม่มีขีดเนี่ยไอตัว year มันต้องมี s ด้วยนะ แต่อันนี้ไม่มีเพราะมันถูกแต่ตัวขีดขีดเชื่อมมาไว้ให้เป็นหนึ่งตัว adjective หนึ่งตัวมาขยาย lady นะคะ ภาพที่โบทนึกให้น้องคือไอ้ขีดขีดเนี่ยมันก็เหมือนกับไม้เสียบลูกชิ้นแล้ว ห้าสิบ year old ก็เหมือนกับเอาลูกชิ้นสามลูกมาเสียบไว้ในไม้เดียวกันไง คือถ้ามันไม่ได้เสียบถูกอยู่ในไม้มันก็จะเป็นลูกใครลูกมันอะนะ A fifty year old lady who suddenly started learning how to swim instead of her usual routine work of going to a church. Everyone was curious and asked her, "Why the change in your interest in swimming nowadays?" The lady, with a look of helplessness, replied, "Whenever my son and daughter-in-law quarrel each other, she, the daughter-in-law, always asks my son, 'If your mom and I fall in water, whom will you save first?'" อันนี้เป็นเสียงของคุณป้าเขาเป็นคนเล่านะ แต่ว่าโป๊อยากทำให้เป็นเหมือนในหนังเวลาเขาเล่าหรือเขานึกมันจะนึกเห็นภาพแล้วก็เป็นตัวนักแสดงจริงๆอะนะ <laughs> จินตนาการสูงนะทุกคน And because I do not want to put my son in a difficult position, so I am learning how to swim. A few days later, husband and wife were quarreling again, and the daughter-in-law unreasonably asked, "Now tell me, if your mom and I fall in the water, whom will you save first?" Husband replied, "I don't have to get down in the water. My mom knows how to swim. She will save you."
Wife refused to relent. No, you have to jump in the water and have to save one of us. The husband replied, Then you will surely die because I know how to swim and my mom will definitely save me first. <laughs> จบนะคะ จบจบจบ เรื่องสรุปรวมๆก็คือ คุณป้าอายุห้าสิบเนี่ยเพิ่งจะมาหัดว่ายน้ำผู้คนเขาก็แปลกใจเขาก็ถามว่า อ้าวทำไมถึงมาหัดว่ายน้ำตอนนี้ล่ะ แทนที่จะไปเข้าโบสถ์ตามอายุไงตามอายุก็ต้องไปเข้าวัดเข้าวาอย่างเงี้ยคุณป้าก็บอกว่า ก็ฉันไม่อยากให้ลูกชายฉันลำบากใจอ่ะเวลาลูกชายกับลูกสะใภ้อ่ะคุยกันโบ๊ทไม่รู้คำว่า quarrel แปลว่าอะไรนะ ในเรื่องนี้มี quarrel กับ quarreling เนี่ยเออไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร แต่เราสามารถจะเดาเนื้อเรื่องโดยที่ไม่ต้องรู้ความหมายศัพท์ก็ได้นะเขาก็จะเกิดปัญหาเพราะว่าเมียของลูกชายอ่ะยายสะใภ้ฉันเนี่ยเขาก็จะถามว่าถ้าฉันเนี่ยกับตัวเมียเนี่ยตกน้ำเนี่ยแล้วลูกชายฉันจะช่วยใครก่อน ฉันก็เลยไม่อยากให้ลูกชายฉันเนี่ยลำบากใจไงเป็นคนกลางอ่ะ ฉันก็เลยไปหัดว่ายน้ำซะเลยสองสามวันถัดมาทั้งสามีภรรยาลูกเนี่ยก็มาคุยกันอีกแล้วเจ้าเมียเนี่ยก็ถามกันอีก <laughs> เจ้าเมียก็ถามว่าเธอบอกฉันสิว่าถ้าเกิดฉันกับแม่เธอตกน้ำนะเธอจะช่วยใคร ทางสามีก็ตอบว่าฉันไม่เห็นจะต้องกระโดดลงไปในน้ำเลยอะก็แม่ฉันว่ายน้ำเป็นนี่เดี๋ยวแม่ฉันก็ช่วยเธอเองอะแหละ เจ้าเมียก็ไม่ยอมไงไม่ยอมคำตอบไม่ได้ เธอต้องตอบมา ว่าเธอจะเลือกใครระหว่างฉันกับแม่ ทางสามีก็บอกว่าฉันน่ะนะว่ายน้ำไม่เป็น ฉันมั่นใจอะว่าเธอต้องตายก่อนเพราะแม่ฉันต้องช่วยฉัน <laughs> จบเท่านี้นะคะ ทุกคนเข้าใจมุกฝรั่งใช่ไหม <laughs> ขำมากเลยอะก็ขอให้ทุกคนขยันขยันฝึกกันนะคะ แล้วก็คำศัพท์ที่ไม่รู้นะคะ ก็ไปหามาเดี๋ยวว่าจะหาแล้วก็ใส่ไว้ให้ในช่อง description ละกัน คุณก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าเขาถกเถียงกันไหมหรือเขาคุยกันเฉยๆหรือยังไงนะคะ ไปละ บ๊ายบาย Have a nice day. Bye.